สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันจันทร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กัน ไม่มากนักนะครับวันนี้เรามาฝากแฟนๆกัน1คู่เช่นเคยนะครับเป็นเกมระหว่างเวโรนานะครับจะเปิดบ้านรับการเยือนของยูเวนตุสนะครับยูเว่นั้นออกสตาร์ทดีนะครับพวกเขาเปิดบ้านถล่มโคโมทีมน้องใหม่ไปขาดลอยนะครับ 3-0 ส่วนเวโรนาเองก็เล่นได้ดีนะครับในเกมแรกพวกเขาเอาชนะนาโปลีไปแบบเหลือเชื่อนะครับ3-0นะครับวันนี้เจ้าถิ่นสภาพทีมถือว่าพร้อมนะครับมีคาสเปอร์เทงสเตดนะครับยืนเป็นหน้าเป้า 3 ตัวรุกก็จะมีออนเดรูด้านะครับไดรอนลิฟาเมนโตแล้วก็คิริกอสคาสตานอสนะครับขณะที่ยูเว่นะครับของกุนซือเดียโก้มอสตานะครับวันนี้ไม่มีเกเฟนตูรามแล้วก็ทิโมธีเวอาร์นะครับ2ผู้เล่นที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมนัดที่แล้วนะครับวันนี้ไม่สามารถลงสนามได้นะครับส่วนตัวเจ็บที่มีอยู่แล้วก็คืออาคริอุสมิลิกนะครับดานิโลแล้วก็วาลิซิเย่อาซิสพวกนี้ก็ยังลงสนามไม่ได้นะครับวันนี้มีดูซานวลาฮาวิดเล่นเป็นหน้าเป้านะครับมีอันเดรียคัมเบียโซ มีเคนานยูดิตแล้วก็ซามูเอลเอมบานคูรานะครับเป็น3ตัวรุก ชอบเวโรน่ามากกว่านะครับ <laughs> คู่นี้ผมมองว่าเวโรน่านั้นนัดแรกเล่นดีที่เอาชนะนาโปลีมาได้วันนี้เจอกับยูเว่น่าจะสู้ได้อย่างสนุกเพราะนั้นเชียร์เวโรน่าดีกว่านะครับผมว่ามีโอกาสที่จะยันเสมอวันนี้วางเวโรน่าไปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ